เย้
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 กดตรงไหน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 
เย่อะไร มันบน
เอานี่กับกดหน้าบนเหรอเออ กดค้าง
เฮ้ยแต่อันนี้มันเริ่มใหม่นะ
ไม่กดเพื่อออก
อ๋อ ประตูเปิดแล้ว
กลับเข้ามาก่อน
กลับทำไม
โอ้ยเฮียนี่ไงได้ละ เออกูไล่ยังวะเออกูไล่แล้วกูไล่แล้ว เฮียตายก่อนโคตรมันเลย เฮียนี่มันที่เดิมเลยนี่หว่าเอ้ยเอาขวดเหล้าขวดเหล้าเอ้ยไม่ใช่อันไม่มันคือน้ำองุ่น เฮ้ยกูเจอเพชรว่ะกูเจอเพชรกูเจอเพชร เฮียรอบนี้พวกเราจะไอเป็ดหันสารนั่นเปล่าวะ เออด่านแรกๆมันยังไม่เจอ
ไปเลย ไปเลย
เก็บของไอเอกเฮียเดี๋ยวของหล่น
ไปเลย
เอาให้หมดเนี่ย
ไปเลย
เอกมาเร็ว
ไป ไป ไปเลยอะไปเลยดิ
ไอ้เฮียของหายไปไหนหมดวะ
ไม่รู้นะ โอ้เซ
นี่มีเพชร รอบนี้25,000เลยวะ
ฮะ
<coughs> เข้าดีๆเยอะ รอบนี้เราต้องเข้าไปลึกๆว่ะ เพราะรอบนี้มันต้องเอา25,000
เออ เราก็จะสม
ตอนนี้12,000แล้วว่ะอีกนิดหน่อยอีก นิดหน่อย
โอ้ดื้อว่ะเห็นประตูปิดแล้วดื้อว่ะ
มานี่มานี่มานี่
ตอนมันไม่เปิด
ไอเอกไอเอกกูจะแก้วกูจะแก้ว
เออดี
เฮีย
ขโมยหมอนเนี่ย
แก้วยูเรเนียมเอ้า เอกมามามานี่มานี่
ฮะ
เอาวะเฮียแก้วยูเรเนียมเต็มเลย
12,000 เหมือนเดิม
เฮียทำไมกูเจอแต่แก้วยูเรเนียมเลย มาช่วยกูเก็บมึงสิ
มึงไม่แบ่ง
เอก13,000แล้ว เอ๊ะ
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
เอ๊ะ
โอ๊ย
ไอ้เหี้ยเอกสัตว์
ก็อยู่ดีๆกูก็บินอะ
ไอ้เอก
อะไร
มึงเห็นเฟรดดี้ไหม
อีกแล้วเหรอ
ข้างหน้ามีเฟรดดี้ข้างหน้ามีเฟรดดี้ ไอ้มันไม่ใช่เฟรดดี้มันคือหัวกะโหลก
ไอ้นนท์
เอกเต็มพร้อมเต็มท้องถอยหลังเต็มพร้อมถอยหลังเอกอย่าดันกูไอ้เหี้ย
<laughs> พับอาชึบพึบอาชึบพึบ
อุ้ยข้างหน้ามีเฟรดดี้ไอ้เอกไอ้เหี้ยนี่อะไร เหี้ยอ๋อสัตว์มันทะลุพื้น
รีบรีบเร็วรีบเร็ว
ไม่ด่านต่อไปมีเฟรดดี้
รีบรีบ เหรอ
เออ
อันแน่ ตูม
เฮ้ยมึงทำเหี้ยอะไรมั่วูซั่วเลย
ต ม <laughs>
ไม่เห็นนะเฟรดดี้อยู่เกาะอยู่นั่น
นี่ ไม่เห็นเลย <laughs> หัวโล้นๆล่ะ ไอ้นอน มึงจะห่าวเหรอ
ไปแล้วไปแล้วกูได้ของแล้วกูได้ของกูได้ของ
เอาไปแล้วไปแล้ว
ไอ้เอกข้างหลังไอ้เอกเหี้ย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 
<laughs>
หัวก็ไอ้โล้นนั่นไม่กลัวแล้วกลัวห่านไอ้ขับมาเลยขับมาเลยไอ้คงไอ้เฟรดดี้หายไปแล้วไอ้กระดูกไอ้โล้นหายไปแล้ว
เฮ้ยเมื่อกี้อะไร โอ้ไม่มีไม่มีคิดเอง
โอ้ยเหี้ยของตกโอ้ยเหี้ยตังค์เหลือศูนย์เลย เอกดูนี่ได้กี่บาทแล้ว
16,000
โอ้ยเหลืออีกแค่10,000เดียว
เออไอตัวนั้นอีกแล้วไอตัวที่มันเดินไปมา
เอ้ยเหี้ยเนี่ยอยู่ตรงมุมห้อง
โอ้ ผีนั่นมันโง่
ทีนั้นเข้าประตูเดี๋ยวไอ้เอกถอยหลังครับถอยหลังไอ้เอกลูกไอ้เอกมึงทิ้งเลยไปเลยเหรอ
ไปด้วย
ไอ้เอกไอ้เด็กเหี้ย
<laughs> ตัวพวกเราสำคัญกว่า
กู
มันมาอีกชั้นหนึ่ง
ปิดประตู ปิดประตูเลยวะ
จันอะโอ้ยชิบหายต้องเดินถอยอย่างเดียวต้องเดินถอยอย่างเดียว มันมาต่อเนื่องเลยอะ แล้วมันปิด
เอ้ยมาดิมาดิจะได้ปิดไฟได้แล้ว แล้วดันปิดเออ เหี้ย
แต่ไม่แน่มันยัง กลัวไอ้โดนไอ้โดน
เปิดด่วนเปิดด่วนเปิดด่วน
ไปอะ กลัวว่ะ
น่ากลัวที่หมายเลยไอ้โลไอ้แมนชั่นไอ้โลเนี่ย
เออกลัว อันแน่
สิงนี่นะ
อันแน่
ไอ้ยังมา
ชิดแน่ ช่วยด้วย
ไอ้เหี้ยเป็ด
ฮะ
ไอ้เป็ดมา
อ๋อแล้วไปยังไงอะ
ไอ้เอกไอ้เหี้ยก็มาไอ้เอก ไอ้เอกมันมาแล้ว
มึงก็อ้อมปิด เป็ดจริง เฮ้ย
ไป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 อีไป
แล้ว
กลับแล้วกูไม่เอาแล้วกูกลับแล้วกูกลัวแล้วกูไม่เอาแล้ว
มันโปรเปล่าไอสัตว์เข้าประตู
กูกลัวแล้ว กลับบ้านแล
พวกเราก็โง่ไม่วิ่งเนาะ
้ว ทำเอกทำไมมึงไม่เอาเข้ามาขายทำไมมึงไม่ดึงมาด้วยว่าจะได้เอามาขาย
เออกลัว สรุปมันเข้าประตูนี้มา
กูกลัวแล้วกูกลัวแล้ว
<laughs> ไอเป็ด
กูกลัวแล้ว
ไอเป็ดนี่ safe zone นะมึงอย่านะไอเป็ด
ไอเอกพูดดังๆนี่ตะโกนอะ
กูกลัวแล้วอะ
เอกพูดแบบกูที่พูดเลยกูกลัวแล้ว
เสียงดังไอ้เหี้ยอย่า
เออนั่นแหละเออกูจะปรับนี้
ไม่กล้าเสียงดัง
เออก็ได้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  ขอเบาเสียงมึงอีกนิดหน่อยนะ
เว้ย
เอ็งพูดดิ
โอ้ยกูกลัวแล้ว โอ้ยสัตว์แม่งเดินเข้าประตูได้ไปยังวะ
ไปยัง ไปยัง ไปแล้ว
ไปเร็ว
เออไปเร็ว
ไปเร็ว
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 ไปเร็ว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 เชื่อกูเชื่อกู
เร็ว
เชื่อกูไปเร็วไปเร็ว ไปยังไปยังไอเป็ด
ไปยัง
เออ มึงเห็นอะไรขาวๆ
เป็ดมันมาหรือมันไปวะ
มันไปมันไปมันไป
มันไปมันไป อู้ อู้ อู้มึงเห็นหน้าขาวไหมอ๋อตะเกียงตะเกียง โอ้โห กูกลับแล้ว
กูไม่รู้ว่าเห็นอะไรอ่ะมึงเห็นอะไรเห็นอะไร
เห็นไอ้ตัวนั่นอะไอ้ตัวที่มัน
นั่นไงกลับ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 
นั่นน่ะ นั่นน่ะ กลับดีรออะไรอะ
ดูดูดู
แล้วเราจะเล่นยังไงอะ
ตั้งหลักก่อนตั้งหลักก่อน
มัน มันเล่นไม่ได้
เล่นได้ มันมีสองทางเลือกไหมมึงจะวิ่งฝ่าไปเลยหรือว่าจะไง
เออแต่มันก็ตีครึ่งหนึ่งไม่ใช่เหรอวะ
เออใช่
เออแต่มันก็ไปเรื่อยๆดีหว่ามันก็เดินไปหาเราได้เรื่อยๆโคตรขี้โกง
กูล้มเลย
มันขี้โกงอ่ะ มึง ทำไมกูเลื่อนไม่ได้อะกูเลื่อนให้มันตัวเล็กอะ
กดตัวคิวดิ
เออ
<laughs> เออเอกนี่ไงวิธีแอบ
เออ
เออใช่เปล่าเนี่ยวิธีแอบเปล่า
มันจะแอบได้เหรอไอ้เหี้ย
กลัวแล้ว
เฮ้อ เป็ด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 
กูกลัวแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย กลัวแล้วเฮ้ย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 กูสับแล้ว
ก็มาดิ ก็มาดิ
เฮ้ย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 ไม่ใช่ละเฮ้ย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 
ก็มาดิ ถ้ามันหากูได้นี่กูบอกเลยยอดเยี่ยมมากถ้ามันหากูได้อะ มึงคิดว่ากูอยู่ไหน เออกูแชร์จออยู่เนาะ
ไอ้เหี้ยมันเข้า
มึงเห็น
safe zone ได้
ฮะ แต่กูไม่เห็นว่าเข้าอะ
เราเล่น เราเล่นเราเล่น
ก็กูก็อยู่ตรงเนี้ยกูยังไม่เห็นมันเข้า safe zone เลยมึงมันอยู่หน้าประตูแล้วมึงก็ออกไปอะ นี่นี่ด้านบนหัวมึงอะ
จะขึ้นไปได้ไงอ่ะ ขึ้นไปได้ไงอ่ะ
ใช้การ obby
อุ้ยกระโดดปวดขาป่ะ เอาไปกันต่อให้ไปกันต่อไปเอาของพวกเราคืนเด้อ
เออเป็นหมื่นดอลลาร์ ไม่กล้าวิ่งอ่ะเดี๋ยวตอนนี้ ชัดเจ้ชัดเจ้
เป็ดน้อยน่ารัก
กลัวแล้ว
<laughs> กลัวเลย
กลัวเลย
ไอ้เหี้ยมันจ้องเราอะไอ้เอกไปไหน
<laughs> น่ากลัว
ไอ้เอกอ๋อเอกอันนี้คือวิธีแอบ
<laughs>
ใช่ไหม ใช่ไหม วิธีแอบ
กลัวแล้วกลัวแล้ว
กูกลัวอยู่ คารวะ
ชุบ ชุบชุบโอ้ยมันจะกัดกู
ไอ้
เจ็กกู โอ้ย <laughs> เออทำไมมันจ้องกูไอ้ดอนอย่าหนีกูดิ
กูอยู่แล้วเพื่อน
มึงหนีกูทำไม
กูอยู่ห้องข้างล่าง
มึงอยู่ไหน
กระโดดแล้ววิ่งมาเลย
มึงอยู่ห้องด้านหน้า
กูอยู่ข้างหลัง
เอาเหรอ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรกูเดี๋ยววิ่งไป
โอ้ยมันจิกมึงอะ
ช่างแม่งกูนะ กูอยากได้ของกูคืน
โอ้ยสปอตตะ
เป็ด เป็ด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 
ไปเร็วไปเร็วโอ้ย
กูไปแล้วกูไปแล้วอุ้ยอีกตัว
มันยังไม่ไปดิหว่า ไปเร็วอย่าตามกู ชัดแค่
กูกลัวแล้ว
มาแล้ว
กูกลัวแล้ว
มาแล้ว
ทีลังกาทีลังกา
หลังอะ
ทีลังกา
เฮ้ยมันจะเอียงตัว
พยายามเข้ามาในตัวใหญ่เกิน จะจิกกูเลย กูกลัวแล้ว กลัวแล้วกูกลัวแล้ว กลัวแล้ว เก็บไม่คนโปกเลย
ไปไม่ได้ แล้วกูจะไปยังไง ไปไม่ได้
วิธีแอบนะเอ้ยไอเอกไอเอกเอกเอกมึงไปมึงไปไปไปเอกเป็ดมันไม่อยู่กูไอเหี้ยเป็ดหาย
กลัวแล้วไปสักไกลไปไกลๆกูไปไกลๆกูเอาไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เอาไปเร็วไปเร็วไปเร็วไปไปไป กูได้วิธีแอบแล้ว
กลัว กลัวกลัวตรงอ้อมอะ กลับเลยกูกลับแล้ว
ไอเอกแอบได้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  เอกแอบได้แอบได้เชื่อกูแอบได้เหี้ยเชื่อกูเชื่อกู
กูแอบประตู จริงดิ
เองเห็นไหมกูแอบได้เนี่ย มันเดินผ่านกูไปแล้ว เองอย่าจ้องหน้ามันถ้าจ้องหน้ามันจะหยุดเดินวะ จ้อง <laughs> ตื่นนอนอยู่ประตู มันไปยัง
ไปเร็วไปเร็วหายตัวไปแล้ว
ไป
มันหายตัวแล้ว
กูวิ่งไปเอาของกูวิ่งไปเอารถรางกูก่อน เอกนี่รถรางเรามาเร็ว
เดี๋ยวกูดูหลังให้
มาแล้วมาเลื่อนเร็วมาเลื่อนมาเลื่อนไปเลื่อน
อ๋อเลื่อนได้ มึงกลัวอะไรวะ
มาดึงรถรางก่อนมาดึงรถรางดึงกลับดึงกลับเอาแล้วเอาไปขายกันดีกว่าดึงกลับแล้วเอาไปขายกันดีกว่าเราไม่ไปต่อแล้วเราจะไม่ไปต่อ
พอแล้วครับพอแล้วครับไปต่อไปต่อดิเงินยังไม่พอ
ไป จะไปต่ออ่ะงั้นเอารถรางไปด้วยดิ
เนี่ยมันห่าง
รถรางไป
มึงถ่ายบ้างมึงอะ
มือไถ มือไถ เดี๋ยวเราไปทางไหนเนี่ย เราจะเลี้ยวไหมเพราะเผื่อได้วนกลับไป จุดเดิมของพวกเรา เองเราไม่ตรงเราไม่ตรงเรากลัว
เราไม่ตกเลยกลัว เราไม่ตกเลยกลัว
เราจะไปทางนี้
โอเค โอ้ย เช็ดเคเช็ดเค
<coughs> ตีลังกาตีลังกา
เออเออ
ตีลังกาดันมาเร็ว จอด
โอ้ยโอ้ยเสียไปหลาย เสียไปเยอะเลย เออเออ
ไอ้ก็คิวก็คิวก็คิว
เช็ด
กดคิว
อุ้ย
กดคิวกดคิว
กดแล้ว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  เออ
ไม่ ไอ้ตายไป
ตาย
โน้ยเหี้ยไม่
สงสัยกูอยู่ตรงกลางกว่าอ๋อ
กูก็ตาย กลับล็อบบี้
ฮะ
กูไม่กลับล็อบบี้แล้วกูออกแล้วกูออกแล้วมันแหลกเกิน
มันมองเห็นนะ
ไอ้เหี้ยหายแหลกแล้วดีกว่า
ไอ้เหี้ยมันมองเห็นนะ อย่าบอกนะว่าเมื่อกี้ต้องย้อนกลับอย่างเดียวอะ แต่มันพุ่งได้อะ ลองเล่นแบบนี้ดีกว่า
เรื่องไหน
หาดีอ่ะ เป็นกบอีกคนเป็นกบคนเป็นสายจูงกบ
ได้ ขอใคร
เนี่ย
ขอฉุบใครขอฉุบใครชนะเป็นคนล่าใครแพ้เป็นคนใครแพ้เป็นกบ
กูอยากเป็นกบ
ไม่ ขอฉุบ
อัน อันนี้เอามากระบอกยิงฉุบค้อน
คอนโอ้ยเหี้ยเสมอ3 3 2 1ไกล เอา
ไกล
3 2 1ไกล
กันไกล
3
เอ้ยเฮียนี่เล่นจิตวิทยาแล้วเนี่ย
3 2 1คอน
กันไกล
อ้าวเรียบร้อยมึงแพ้
เออ
กูอยากไปกบ
วายสมน้ำหน้า
แพ้แล้วกบ
<laughs> ไอ้พระหึม มันคือลิ้นกบมันคือลิ้นกบนี่หว่า
เหี้ยกูกลายเป็นลิ้น
ออกไปออกไปนี่น่าเกลียดไอ้น่าเกลียดออกไปไม่อยากเล่นกับมึง น่าเกลียด
เป็นลิ้น
เออ
กูกดคลิกเพื่อเกาะได้กูกดคลิกเพื่อเกาะได้
เออเออ เร็ว เออ
กูยืด
เออเฮ้ยนนท์
กูเกาะมาแล้ว โอเคต้องรอบนี้ต้องให้กูเกาะอ่ะกูเกาะแล้วขึ้นไปแล้ว
ขึ้นบนได้
ยืดไอ้เหี้ยกูยืดขึ้นมา เหี้ยเก่งเกินอ่ะ
โอ้ย
เหี้ยมันไม่แหลกๆวะ
โอ้ยโอ้ย
เอากูขึ้นมา
เออ อย่า
ลอยขึ้น ไอ้เหี้ยลิ้นกบ
โอ้ยเออเออเออ
เฮ้ยเกาะกูเกาะแล้ว
เออ โอ้ย
กูเกาะ
เอ้ย
เหี้ยทำไมไม่แหลกจังวะ
หืมไปยังไงอ๋อต้องใช้ลิ้น
ยืดใช้ลิ้นยืด
ใช้ลิ้น โอ้ย
อ๋อเอกอ๋อไอ้เหี้ยมันตึงอย่างนี้ได้ต้องดึงค่อยๆดึงมึงต้องกดกระโดดแล้วกูต้องกดกระโดดเหมือนกัน แล้วมันจะลอยไปได้
กูขอลองลิ้นบ้าง
ได้
กูอยากลองดูอะเป็นยังไงวะ
แต่กูแหลกที่บ้านเป็นเหี้ยอะไร
อู้อา
เหี้ยแหลกจัด
ไป
มันกูแหลก
ว้า
กูแหลกเหี้ยอะไรก็ไม่รู้อะ
อาบตะกา มันติดยังไงวะต้องใช้อะไรติด
กดเมาส์ขวากดเมาส์ซ้าย
เออติดให้ ติดละ ต้องกดค้างเหรอ
ว้า
ต้องกดค้างเหรอ
ใช่ ตีหลังกาตีหลังกา
เออเออ
ไอ้เด็ก เกือบตายแล้วกู
ไป เออเอ้ยเค
ไอเอกไอเอกเอกเอกมึงดึงตัวเองขึ้นมึงกด
อุ้ย
spacebar ตลอด เออ ไปไปไอดึงไปไอเกาะเกาะเกาะเอ
กระโดด ก่อนแล้วก่อนแล้ว
อ
ตรงนี้มันโคตรยากเลย
ไอเกาะท่อนไม้
มึง
เกาะท่อนไม้
โอ้ยชัดเคชัดเคชัดเค
เกาะท่อนไม้แล้ว เกาะ
เกือบแล้ว อ๋อชิบหายอะ
กด spacebar ค้างปล่อยแล้วกด spacebar ค้าง
เฮ้ยเออ
เฮ้ ย
อยากยิงเลย
เอาไปไปไปยืดขึ้นมายืดขึ้นมายืดลิ้นขึ้นมา
โกอีโกกบมิน
ยืดลิ้นขึ้นไป
ไปเลยไอ้นนท์เอ้ย
เฮ้ย
กบหมุนกับ โอ้ย
ไอ้เหี้ยมันไม่แหลกจังวะ
โอ้ย ไอ้นนท์ไอ้นนท์ขึ้นมา ไอ้นนท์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 
ทำไมมันยืดจังวะลิ้นไม่โคตรพ่อโคตรแม่ยืดเลย
กระลิ้นกบ
ไอ้ลิ้นยาวขนาดนี้เหรอวะ
เออ กูเห็นไออวตารของกบนั่นเนี่ย
น่ายิ้ม
โอ้ย
เกือบบินไปแล้วกู เกือบเร็ว
จะแบก ลิ้นกบมีประโยชน์กับกบอีกไอ้เหี้ย รถโกมันก็บอกยีตายีอ้าวอันนี้มึงกระโดดได้ ลองกระโดดดิ อู้
ไอ้เหี้ย
อืม
ไอ้เหี้ย
ตายละ
เกาะยาด้วย เอาขึ้นไป
เออโอ้ยโอ้ย เอออีมาโซ ผ่อนหมา เร็วเร็วเร็ว
ไปทางไหนอ่ะ ออกไปนู่นเหรอ
เร็ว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 
โอ้โอ้กอไอ้กู เอกต่อไปนายต้องเกาะตรงนั้นนะ เกาะขึ้นไปเออ
เออ
เก่ง กูนึกว่าวานอน
ไปไป let's go โคตรยากเลยไอ้เหี้ย
เอาไปไปเกาะลิ้นเกาะลิ้นไปเกาะลิ้นไป
กระโดด
ไป
อ๋อ เอ้ยทำไมกูกด
โอ้ย
โอ้ยชัดแค่โอ้ยชัดแค่อูจ้าอูกระอูกระ
เฮ้ย เราเก่ง
กูดักนั่งวิ่งกูดักนั่งวิ่ง โอ้ยโอ้โหย
ทำไมกูกระตุกเนี่ย
เออ
กูโคตรกระตุกเลย
มา
CPU กูวิ่ง100อ๋อกูรู้แล้วกูแล้วกูกระตุก
กูไปเอง
กูแล้วกูกระตุกเพราะไอ้เหี้ยกูไลฟ์สดอยู่
เดี๋ยวกูไปเอง โอ้ยชัดแค่
กูไลฟ์สดอยู่นี่หว่า
มากูไปเอง
เหี้ยอย่างแหลกเลยอ่ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยอีมา
เหี้ยวันนี้กูปิดไลฟ์ก่อนดีกว่า